สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room กับผมพี่มิกนะฮะ วันนี้เราก็มาในวิดีโอ LOL Q&A นะครับ ที่ที่เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ game League of Legends จากเพื่อนๆทางบ้านนั่นเองนะครับว่าแล้วเราก็มาเริ่มคำถามแรกซึ่งเป็นหัวข้อของคำถามในวิดีโอในวันนี้กันเลย สำหรับคำถามแรกซึ่งก็เป็นชื่อของวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็จะมาจากคุณทาริศลุ่งสมัยนะฮะถามว่า minion เนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้มันตีกันเอง เช่นในโหมดฝึกซ้อมทำไมมันถึงดันไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับทำไมมันไม่อยู่ตรงกลางของแต่ละเลน เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ย minion เนี่ย stat มันก็น่าจะเท่ากันใช่ไหมฮะ ในเมื่อพลังชีวิตเท่ากันพลังโจมตีเท่ากัน เท่ากันทุกอย่าง แต่ทำไมพอปล่อยให้มันตีกันไปเรื่อยๆเนี่ยทำไมถึงมี minion ฝั่งหนึ่งที่ชนะซะอย่างนั้นล่ะฮะ ถ้าคิดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกตัวมันมี stat เท่ากันเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีฝั่งใดชนะหรือเปล่า มันก็ควรจะตีกันเท่ากันเสมอไป แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันกลับมีฝั่งหนึ่งที่ชนะนะครับ ใช่ครับ minion ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมี stat ที่เท่ากันนะฮะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันในแต่ละรอบนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นแหละที่จะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าฝ่ายไหนจะชนะนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ priority นะฮะ หรือการจัดลำดับความสำคัญนั่นเอง ซึ่งลำดับนี้ก็คือลำดับความสำคัญในการโจมตีของ minion ที่ถูกโปรแกรมขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายไว้นั่นเองนะฮะ โดยก็มีอยู่ เจ็ด เป้าหมายด้วยกัน โดยเป้าหมายที่อยู่เบอร์แรกๆเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุด เป้าหมายแรกก็คือแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามที่กำลังโจมตีแชมเปี้ยนฝั่งเราอยู่ อันที่สองก็คือ minion ฝั่งตรงข้ามที่กำลังโจมตีแชมเปี้ยนของเราอยู่ ลำดับที่สามคือ minion ฝั่งตรงข้ามที่กำลังตี minion ของฝั่งเราอยู่ ลำดับที่สี่ก็คือ ป้อมปราการของฝั่งตรงข้ามที่กำลังโจมตี minion ของเราอยู่ อันดับที่ห้าก็คือแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามที่กำลังโจมตี minion ของเราอยู่ อันดับที่หกคือศัตรูตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนที่อยู่ใกล้ที่สุด ส่วนอันดับสุดท้ายก็คือแชมเปี้ยนที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเอง ฟังมาเนี่ยอาจจะงงๆนะครับ ลำดับที่พูดมาเนี่ยคือลำดับความสำคัญของเป้าหมายนั่นเอง ซึ่ง minion เนี่ยก็จะเลือกโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆก่อนนั่นเอง ยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คืออันดับที่หกกับที่เจ็ดนั่นเอง ระหว่างศัตรูที่ใกล้ที่สุดกับแชมเปี้ยนที่ใกล้ที่สุด สมมุติว่าถ้าเกิดเราปล่อย minion มาหนึ่งตัว แล้ววิ่งมาเจอกับแชมเปี้ยนหนึ่งตัว minion ตัวนั้นก็จะทำการโจมตีแชมเปี้ยนที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเอาใหม่อีกครั้งถ้าเราปล่อย minion ออกมา โดยที่มีแชมเปี้ยนยืนอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ minion ฝั่งตรงข้ามยืนอยู่หนึ่งตัวเนี่ย มันก็จะเลือกที่จะโจมตี minion ก่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าลำดับความสำคัญของเป้าหมายเนี่ยมันอยู่สูงกว่าแชมเปี้ยนตัวที่ใกล้ที่สุดนั่นเองนะฮะ ซึ่งการเลือกโจมตีเป้าหมายนี้เองก็เป็นสิ่งที่กำหนดว่าฝั่งไหนเนี่ยจะเป็นผู้ชนะไปนะครับ เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ย minion จะทำการเลือกไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั่นเอง ฝั่งที่ เอ ไอ สามารถเลือกเป้าหมายได้ดีกว่าก็จะชนะ wave นั้นไปนะครับ แล้วก็จะดันไปต่อไปนั่นเองนะฮะ แต่ถึงแม้จะชนะ wave แรกเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะนะครับ เพราะว่านอกจากขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลือกเป้าหมายแล้วเนี่ย มันยังขึ้นกับตัวแปรอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าในการดันของเกม LOL เนี่ยจริงๆมันมีเทคนิคเยอะมากเลยนะครับในการ push ในการ freeze อะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่าไอการ build up ของ minion นะครับ ก็ minion ที่จะเป็น minion กองใหญ่ได้เนี่ย ส่วนมากจะเป็น minion ที่ถูกดันอยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่ายิ่งอยู่ใกล้กับฝั่งของตัวเองเท่าไหร่เนี่ย minion ที่จะส่งมาเป็นกำลังเสริมเนี่ยก็จะมาเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้ไอ้กลุ่ม minion เนี่ยมันใหญ่ขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะดันป้อมไปได้นั่นเองนะฮะ และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถ้าเกิดเราปล่อยให้ minion ตีกันเองเนี่ยมันถึงเกิดฝั่งที่ชนะขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ คำถามที่สองของวันนี้นะครับมาจากคุณโลมะนะฮะถามว่าอยากรู้ว่า hitbox ของแชมเปี้ยนเนี่ยมันจะตามแอนิเมชันเคลื่อนไหวของตัวแชมเปี้ยนไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นท่าเต้นของลีซินเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวของลีซินเนี่ยเต้นออกไปนอกพุ่มไม้แล้ว อีกฝั่งจะเห็นหรือไม่ หรือว่าโปโลหรือว่า skill ต่างๆเนี่ยเวลาเราโยนเข้าไปในพุ่มเนี่ยจะรู้ได้ไงว่า skill ไหนเห็นหรือไม่เห็นนะครับ สงสัยมานานแล้ว สำหรับเรื่อง Hitbox นะครับเคยพูดไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าสำหรับคำถามนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยก็น่าจะสงสัยอยู่เช่นกันนะครับ แชมเปี้ยนบางตัวเนี่ยมันจะมี emote นะครับเช่นท่าเต้นหรือว่าท่า taunt เนี่ยที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่ไปมานะครับทีนี้ก็อาจจะสงสัยว่าแล้ว hitbox ของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ตามแชมเปี้ยนตัวนั้นหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ครับผมไอ้ hitbox เนี่ยมันจะอยู่ดูง่ายๆเลยนะครับมันก็อยู่ใต้หลอดเลือดเรานั่นเองนะฮะถึงแม้เราจะเห็นว่าตัวละครของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปมานะฮะแต่ว่าหลอดเลือดเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ hitbox อยู่นั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดให้เห็นให้ชัดที่สุดเนี่ยให้ลองไปตี blue buff หรือ red buff ก็ได้นะครับจะเห็นวงที่อยู่ที่พื้นใช่ไหมฮะแล้วลองกด emote ดูเนี่ยจะเห็นว่าไอ้วงตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะครับซึ่งไอ้วงนี้เองก็เป็นตำแหน่งที่ hitbox ของเราอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นการกดแอนิเมชันอะไรพวกนี้เนี่ยจะไม่ได้ทำให้ hitbox ของเราเคลื่อนไปแน่นอนนะฮะซึ่งถ้าเกิด hitbox ของเรายังอยู่ในพุ่มหญ้านะครับถึงแม้ตัวละครของเราจะเคลื่อนที่ออกไปนอกหญ้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะมองไม่เห็นนะฮะกลับกันเหมือนกันถ้าเกิด hitbox เราอยู่ข้างนอกหญ้าเนี่ยถึงแม้เรากดแอนิเมชันให้ตัวละครของเรามันเต้นเข้าไปข้างในหญ้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ยังสามารถมองเห็นเราได้อยู่ดีนะฮะ สำหรับพวก skill อันนี้เนี่ยมันมี skill ในเกมเนี่ยมันมีหลายเกมมากเลยนะครับหลายเงื่อนไขเลยทีเดียวดังนั้นบาง skill เนี่ยมันก็อาจจะมองเห็นตั้งแต่ในพุ่มหญ้าบาง skill ก็มองไม่เห็นนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถบอกได้หมดทุก skill นะครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่ามีที่สามารถแบ่งประเภทได้ง่ายๆนะครับพวก skill shot เนี่ยจะสามารถมองเห็นได้ผ่านพุ่มหญ้านะครับถ้าเกิดเรามี vision ของหญ้านั้นอยู่นั่นเองนะฮะแต่ว่า skill ที่เป็น skill ที่เล็งไปที่พื้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นถ้าชาร์จขวานของไซออนหรือว่า ultimate ของนูนูเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับยกเว้นว่าเราจะมี vision อยู่ในหญ้านั้นด้วยนะครับถ้าเป็น skill shot เนี่ยมองเห็นแค่หญ้าก็พอนะแต่ว่าถ้าเป็น skill ที่เล็งพื้นเนี่ยเราต้องมีวอร์ดอยู่ข้างในหญ้านั้นเลยครับเราถึงจะสามารถมองเห็นวง skill นี้ได้นะฮะ คำถามที่สามนะครับมาจากคุณโอบูรพาสิริรัตนานะฮะถามว่าเผ่ายอร์เดิลเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าคนธรรมดาหน้าตาน่ารักมากๆ อันนี้บอกเฉยๆนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคำถามนะครับคำถามเนี่ยก็คือพวกเขาอยู่ทุกทวีปหรือเปล่าครับ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อทิโมอยู่เดมาเซียหรือเปล่าเคนเนนอยู่ไอโอเนียหรือว่านาอยู่ที่เฟยอร์ดอะไรอย่างนั้นนะครับสำหรับเหล่ายอร์เดิลที่รักของ game นี้นะครับจริงๆแล้วพวกเขาก็มีประเทศของพวกเขาอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นเมืองที่ใช้ชื่อว่า Bandle City นะครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าเมืองเมืองอื่นหน่อยตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปที่เว็บที่เป็นแผนที่ของ game game นี้เนี่ยจะเห็นว่าเราจะเห็นตำแหน่งของประเทศต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าตำแหน่งของ Bandle City เนี่ยซึ่งเราจะเห็นเป็นวงเวทอยู่บนแผนที่นะครับมันจะย้ายตำแหน่งไปทุกครั้งที่เราเข้ามาใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ที่ประตูมิตินะครับในการเข้าไปอย่างเมือง Bandle City ซ่อนอยู่นั่นเองนะครับสำหรับประเทศของเหล่ายอร์เดิลเนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะครับที่คนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะฮะจะมีเพียงแค่เหล่ายอร์เดิลเท่านั้นที่รู้ตำแหน่งแล้วก็วิธีการเปิดประตูในการเข้าไปในเมือง Bandle City นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ยอร์เดิลทุกตัวที่จะอาศัยอยู่ใน Bandle City ซะทีเดียวนะครับจากข้อมูลที่ผมหามาได้คร่าวๆนะครับก็คือฟิสซึ่งเป็นยอร์เดิลครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยตอนนี้อาศัยอยู่แถวๆทะเลรอบเมืองบิลจ์วอเตอร์นะครับส่วนหน้าอยู่ที่ภูเขาเฟยอร์ด ไฮเมอร์ดิงเกอร์กับซิกนะครับตอนนี้อยู่ที่เมืองพิวโตเวอร์กับเมืองซอน เคนเนนก็อยู่ที่เมืองไอโอเนียนะครับเหมือนกับ movie ที่เราเพิ่งได้ดูไป สำหรับเคลสอยู่ที่ประเทศน็อกซัสส่วนป๊อปปี้เนี่ยก็อยู่ที่ประเทศเดมาเซีย สำหรับไวก้าเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ตำแหน่งปัจจุบันที่แน่นอนนะครับส่วนยอร์เดลตัวอื่นๆเนี่ยส่วนมากก็จะอาศัยอยู่ที่เมืองแบนเดลซิตี้นั่นเองนะครับ สำหรับคำถามถัดมานะครับมาจากคุณอภิวิทย์ภาภูนะครับถามว่าค่า tenacity คืออะไรครับ สำหรับค่า tenacity เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่น game เนี่ยน่าจะเจอคำนี้กันบ่อยแล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วอีค่า tenacity เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะฮะ ค่า tenacity นะครับก็คือความต้านทาน ซี ซี นั่นเองนะฮะไอ้พวก stun พวก slow อะไรทั้งหลายเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราเป็นแชมเปี้ยนที่มีค่า tenacity เยอะเนี่ยเวลาที่เราโดน stun เนี่ยเราก็จะถูก stun นะครับเป็นระยะเวลาน้อยกว่าแชมเปี้ยนที่มีค่า tenacity น้อยโดยก็จะมีไอเทมแล้วก็สกิลบางอันเนี่ยที่จะเพิ่มค่า tenacity ให้กับเราได้ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ไอเทมแล้วก็สกิลเหล่านี้ให้ถูกจังหวะเนี่ย เราก็จะลดระยะเวลาที่เราถูก stun หรือว่าถูก slow ลงไปได้อย่างมากนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆมันก็คือค่าความหน้าด้านนั่นเองนะฮะโดน stun แต่ไม่ stun นะครับ สำหรับคำถามสุดท้ายในวันนี้นะครับก็เป็นคำถามประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะครับซึ่งคำถามประจำสัปดาห์ในวันนี้มาจากคุณ Xmer and Bunny Pink นะครับถามว่า Riot ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ท่าเต้นไหมคะ ถ้าถามผมนะครับว่าคำถามไหนจะเป็นคำถามประจำสัปดาห์เนี่ยมันต้องเป็นคำถามที่ผมอ่านแล้วก็แบบว่าเออว่ะได้ปะวะซึ่งมันก็ทำให้ผมได้คิดนะครับว่าเฮ้ยแชมเปี้ยนใน game นี้เนี่ยมันก็มีท่าเต้นนะครับมาจากเอ่อเพลงแล้วก็ศิลปินดังๆทั้งนั้นเลยแล้ว Riot เนี่ยต้องไปเสียค่าลิขสิทธิ์ให้เขาไหมแล้วถ้าเกิดเขามาฟ้องเนี่ยต้องเสียตังค์ไหมเนี่ยซึ่งหัวข้อนี้เองนะครับก็เป็นหัวข้อที่กำลังเอ่อมีการดีเบตกันอย่างดุเดือดเลยนะฮะอย่างคดีล่าสุดเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นเกมเมอร์กันเนี่ยน่าจะเคยได้ยินมานะครับก็คือคดีที่ศิลปินเนี่ยไปฟ้องร้อง Epic Game นะครับซึ่งเป็นเจ้าของเกม Fortnite นะฮะซึ่งไอเกม Fortnite เนี่ยก็จะมีท่าเต้นจากศิลปินดังๆต่างๆมากมายนะครับก็ได้มีศิลปินไปฟ้องร้องนะครับว่าเอาท่าเต้นของพวกเขาเนี่ยไปขายเป็นไอเทมในเกมนะครับแล้วก็ไม่แบ่งรายได้ให้กับศิลปินเหล่านั้นนั่นเอง ทีนี้ก่อนจะถามว่า Riot เสียค่าลิขสิทธิ์ท่าเต้นไหมเนี่ย มันต้องมาถามกันก่อนว่าท่าเต้นเนี่ย เราสามารถจดลิขสิทธิ์ได้หรือเปล่าสมมติถ้าเกิดเราจดลิขสิทธิ์ท่าเต้นไปแล้วเนี่ย แล้วมีคนไปเอาท่าเต้นของเราไปเต้นเนี่ยเราสามารถฟ้องร้องเขาได้หรือไม่ อันนี้ผมขอเออเบสกฎหมายของเมืองนอกแล้วกันนะครับเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีบทความพวกนี้ให้อ่านง่ายๆอยู่แล้วนะครับแล้ว Riot เนี่ยก็อยู่อเมริกาด้วยนะฮะก็เอาเป็นที่เดียวกันซะเลยนะครับสำหรับท่าเต้นเราสามารถจดลิขสิทธิ์ได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะครับเราไม่สามารถจดลิขสิทธิ์ของ Dance Move ได้ครับแต่ว่าเราสามารถจดลิขสิทธิ์ของ Choreography ได้นั่นเอง ซึ่ง Choreography เนี่ยมันก็คือการรวมกันของท่าเต้นนั่นเองถามว่าเอาแล้วมันแตกต่างกันยังไงให้สมมุติว่า Choreography เนี่ยเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับส่วน Dance Move เนี่ยก็เป็นอิฐแต่ละก้อนที่เราเอามาเรียงกันนั่นเองดังนั้นท่าเต้นแค่หนึ่งท่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจดลิขสิทธิ์ได้ครับแต่ถ้าเกิดเราเอาท่าเต้นมาเรียงกันสิบท่าแล้วมีคนเอาท่าเต้นเนี้ยไป เต้นเนี่ยแล้วเรียงกันสิบท่าแล้วเอาไปขายเนี่ยเราสามารถฟ้องได้ครับเพราะว่าเขาละเมิด choreography ของเรานั่นเองเหตุผลที่กฎหมายไม่อนุญาตให้คนเนี่ยจดลิขสิทธิ์ท่าเต้นเป็นท่าๆได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันด้านการปิดกั้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การสร้างผลงานนั่นเองนะครับลองคิดดูว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยจดลิขสิทธิ์ท่าเต้นกันหมดเลยเนี่ยผ่านไปแค่สองปีเนี่ยก็คงไม่มี เอ็ม วี ใหม่ออกมาแล้วครับเพราะว่า ท่าเต้นในโลกเนี่ยมันได้ถูกจดลิขสิทธิ์ไปหมดแล้วนั่นเองนะฮะดังนั้นที่จะจดได้เนี่ยจะมีแค่ choreography เท่านั้นนะฮะ ดังนั้นก็ตอบได้เลยว่า Riot ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ท่าเต้นไหมครับบอกเลยว่าไม่ต้องเสียสักบาทนะครับไม่ต้องกลัวโดนฟ้องด้วย ก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามดีๆนี้อีกครั้งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคำถามอื่นๆด้วยเช่นกันที่ทำให้รายการของเรายังอยู่ได้นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกม L เนี่ยก็อย่าลืมติดตามช่องแล้วก็เพจ Facebook ของเราไว้ด้วยนะฮะเราจะมีการรวบรวมคำถามเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็มาทำวิดีโอตอบคำถามให้เพื่อนๆดูกันนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิกครับและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ